สวัสดีครับ วันนี้ย่างไปตลาดพี่น้อง โอ้ แดดแอมแซมเดียว บรรยากาศเขื่อน ฝายกักน้ำเขานี่ครับพี่น้อง มันเป็นฝายกักน้ำ อันนี้ทะเลพี่น้อง ปากหัว ท่าเรือครับพี่น้อง มันก็จะไล่ตาเนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปตลาดซิงซองครับพี่น้อง หากินหมี่กินข้าวตอนเช้ามื้อนี้วันอาทิตย์ครับพี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดงาน โอ้ ปลาหยังไง ปลาตัวทงก็หลายแท้ นี่ครับ น้ำครับ ปลาตัวทงครับเต็มเลย บ่เห็นในกล้องครับพี่น้อง น้ำกำลังขึ้นหรือลงว่าขึ้นตอน ฮอดท่าเรือแล้วพี่น้อง โอ้ น่ะตึก เข้าไปเพื่อละซิงซองก็ได้ ฟากตึกนี่แหละครับ ย่างไป ออกกำลังกาย ถ่ายคลิปพร้อม คลิปก็สิหวั่นไหวแน่เท่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาไม้กันสั่นมา ใส่ไม้เซลฟี่นะครับ ให้เบิ่งท่าเรือครับพี่น้อง นี่ครับท่าเรือ คนเขาเอาเรือมานี่ ยามไปเที่ยวไปหยังเขาเอามาลงนี่แหละ ไปตกปลา ไปเล่นสเก็ตสกีก็ขี่เรือนี่แหละครับไป ครับ มองไว้อัน ย่านแสงบ่พี่น้อง อันนี้น้ำจืดครับนี่ นี่คนกำลังทยอยมาขึ้นเรือ เขาไปเที่ยวพี่น้อง มันมีหม่องเที่ยวอยู่ ขี่สเก็ตสกีละ ไป เราก็ย่างไป ซิงซองย่าง โอ้ แดดแอมแซมเถอะนะพี่น้อง ฝนตกอีกแล้วเนาะมื้อนี้ เบิ่งวิวตึกเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเมืองเขา นี่ครับ ท่าเรือ หม่องจอดเรือน้อยครับ สปีดโบ๊ท เอาออกไปเที่ยว ไปตกปลาก็มีพี่น้อง ยามมื้อแลงค่อยบรรยากาศดีพี่น้อง เดี๋ยวนี้มันแดด แดดเหลื่อมตาเด้พี่น้อง แดดส่อง ข้ามหม่องนี้ไปหยัง ฮะ ข้ามนี่วะ ข้ามนี่บ่ เอ้า คือว่าจะไปกินหยังซั่น เจ้าจะไปกินข้าวติ เจ้าจะกินข้าวกินหมี่บ่ นี่ครับ แม่นต้นบักน้ำนมบ้านเฮาบ่ครับพี่น้อง เบิ่งใบคือใบบักน้ำนมนี่แหละ นี่ครับ ข้างหน้าสีเขียว ข้างหลังสีเลือดหมูนี่ครับ ผมว่ามันต้นบักน้ำนมแล้วนี่ ไป ไปหากินหมี่กินเมอ ผู้ใดนอนอยู่หั่น นี่ครับพี่น้อง เพิ่นมาหาขายปลาบ่ ข้ามถนน หากินข้าวเคนตินก่อน นี่ครับใบมง นี่ครับใบส้มมงด้วยนี่ เอาไปใส่ต้มปลา แต่ว่ามันบ่คือใบมงบ้านเฮาพี่น้อง มันอวบกว่ากัน แต่ว่าใบมงคือกันอยู่ แต่ว่าส้ม ส้มคือกันพี่น้อง บรรยากาศ นี่แหละครับ ทางเข้าไปแคมป์คนงานก็จังซี่แหละ หญ้าตายเบิด ย่างลัด แรงงานต่างชาติ ย่างลัดป่าลัดดงมา มูลป่าหญ้าเขาตายเบิด เขายังอ้อมไว้ก็บ่อยู่พี่น้อง ลัดไป <laughs> ทางใดใกล้เขาก็ลัดไป ตึกบ้านเมืองเขาพี่น้อง ชมบรรยากาศไป เอา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้หนุ่มภูพานครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ